โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER กันอีกครั้งนึงครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะ Off Warrior กันอีกครั้งเช่นเคยนะผมก็หายไปนานนะผมขอประทานอภัยด้วย เนื่องจากครับใครที่ยังไม่รู้แล้วพอดีผมไปหาฟันคุดมาครับ ก็ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับผมที่ผมหายไปนะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมเนาะ ก็ไม่ปวดมากอะไรแล้วก็จะทำการเล่นรีวิวกับ skin ข้างหน้านี่ครับ skin ฟรีครับผมซึ่งก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วผมแต่ระยะเวลายังเหลืออยู่ครับผมใครที่ยังไม่ได้ก็รีบเก็บซะเถิดนะครับผมหรือใครจะแลกอะไรหรือจะขอยืมเพื่อนอะไรก็ สามารถทิ้งอ่าโค้ดไว้ที่ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมเนาะผมจะทำการอนุมัตินะครับเผื่อเป็นอะไรที่แบบอ่าคำคำแจ้งเตือนนะครับผมเนาะโอเค ก็ทำการรีวิว AILING Samurai ของเรียวมานั่นเองครับผม skin SNK ครับผมเนาะ skin แจกฟรีนั่นเองนะครับผมก็ เอฟเฟกต์ตะกี้นี้ก็ดูไปวับไปมาก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมเนาะ skin ฟรีที่สามารถสะสมครอบครองได้นะครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะสีฟ้าอร่ามแท้แล้วก็ passive ครับผมเนาะฟันไปฟันมาอารมณ์เหมือนอ่า จะเรียกว่าซามูไรแท้จริงเลยก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าเท่จริงๆนะครับผมซึ่งมันจะมีอีก skin นึงครับผมซามูไรเช่นกันสีแดงนะครับผมแต่ว่า ผมอาจจะไม่ได้ซื้อนะเนื่องจากว่างบไม่พอต้องขอขออภัยด้วยนะครับผมนะ <laughs> ก็จะหารีวิวฟรีๆก่อนแล้วกันเนาะโอเคช่วงนี้งบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่นะครับผมเนาะใครที่มีก็สามารถเอาไปสุ่มห้าคูปองหรือจะถาวรได้นะครับผมนี่คือ ulti ครับผมเนาะตะกี้นี้ที่ทำการฉับเหมือนแอปเปิลเลยนะครับผมหรือผลไม้สักอย่างนะครับผมเนาะโอเค มาครับจังหวะนี้ไปป่วนแล้วกันทางของเดียวมาเอาจังหวะนี้โอ้โหมันมาเยอะเกินโอ้โหสี่ stun ไปจังหวะนี้ double โอ้โห double ซี ซีว่ะไม่น่ารอดไม่ดีก็ต้องไม่รอดอยู่แล้วนี่แม่งเอ้ยต้นเกมห้าไปหน่อยปฏิโท <laughs> นะครับผมเนาะ มาถือว่าเป็น skin ที่โอเคเลยนะครับผมเนาะแต่เสียดายไม่มี recall นั่นเอง โอเคก็จะไม่ไม่ต่างอะไรมากนะโอเคเราทำการ ulti ซะครับผมดักเลย skill แต่ว่าไปกด ulti punish ไม่ทันนะครับผมเนาะไม่เป็นไรครับผมนะฝั่งนู้นเดียวมาก็เขาก็เล่น SNK skin เดียวกันกับผมด้วยโอเค มาครับผมเล่นจับคู่นะครับผมนะเพราะว่า ผมเล่นเดียวมาป่าด้วยนะผมก็จะอยากจะลองหน่อยว่ายังเล่นได้ไหมก็คงเล่นได้ครับผมเนาะเพราะว่ายังไงตัวต้นเกมของเดียวมาเนี่ยเป็นตัวที่ป่วนอยู่แล้ว แล้วก็สามารถย้ำคำเพื่อนได้อยู่แล้ว ถือว่าโอเคเลยใช้ได้ เราจะมาออกรองเท้าลด cooldown ด้วยผมเนาะเพื่อที่จะกด skill ไวๆนั่นเอง มาเดี๋ยวเราไปช่วยทุกเลนทุกเหล่าเลยโอเคเจอทางฟอริติโนตรงนี้พอดีจังหวะนี้ stun โดนจังหวะนี้โดนเวนอนครับผม stun double ซี ซี เรียบร้อยผมขอทำการล้างแค้นตะกี้นี้เลยละกันนะสวยงามผมได้ Dark Slayer ฟรีสปอร์ตไป ตีไปครับผมนะอาจจะฟาร์มช้านิดหน่อยนะแต่ว่าถ้ากลางเกมแล้วเล่น สบายๆแน่นอนครับ โอเคฟันปุ๊บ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 อื้อหือโคตรสวย บอกเลยว่า skin ฟรีจะแรงได้ไง เอาครับเวลายังเหลือเฟือครับกิจกรรมนี้ถึงวันที่สามมิถุนา เรื่อยๆเลยใครที่ยังเก็บไม่ทันก็รีบเก็บซะครับผมนะ มาครับจังหวะนี้ stun ไม่โดนครับผมแต่ตอนนี้ครับผมทั้งของกิลเดอร์ ulti ใส่ผมผมไม่มีตั้งสถานะแล้วตอนนี้ขอทำการชัดๆใส่ทางของกิลเดอร์เรียบร้อยผมก็เก็บ kill ไปทูเดนก็อยู่ข้างหลังป้อมหนีเอาไปแล้วผมนะแวนการ์ดผมมีพอดีแต่ตอนนี้เรียวม้ามาจังหวะนี้ขอถอยก่อนละกันเนาะแล้วยกไปจังหวะนี้แล้วขอแทงไม่พุดแดงแทงบืดโอ้โหจังหวะนี้อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์จะแทงข้างหน้าโอ้โหแทงข้างๆหิ่งห้อยเฉยเลยจบแล้วทีนี้ ปฏิโท พลาดเลยไม่เป็นไรครับผมเนาะ คนเราผิดพลาดกันได้ <laughs> พลาดเลยทีนี้ มาชับชับชับโอเคเด้งเดินไปครับผมเนาะไม่ต้องกลับบ้านครับผมสบายสบายแล้ว ulti ของผมแล้วก็ไวด้วยนะ สักแปดวิเจ็ดวิประมาณนี้ได้ถ้ามี buff ฟ้า ไปครับเคลียร์เลนกลางก่อนละกันจังหวะนี้กิลเดอร์สกัดดาวรุ่งครับผมเนาะต้นไม้ของพ่อยังไม่เอาครับผมเดี๋ยวรอ เอาหลังป้อมก่อนโอเค เดี๋ยวเราเอา buff ฟ้าก่อนแล้วเล่นเลนบนแล้วกันเนาะเพราะนาทีที่สี่แล้วจะไปกดดันฟอร์ดิโนก็แล้วกัน ช่วยเวนอมหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเวนอมเหงา <laughs> โอเคครับ มาสวยงามเรียบร้อยครับผมเนาะเนี่ยตอนตวัดตีลังกาอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าสวยนะ ไม่หวือหวามากแต่ก็โอเคครับผมเนาะ skin ฟรีสายเรียวม้าที่แท้ true ครับผมดีมากๆเลยโอเคครับตีไปครับผมป้อมกลางแน่นอนครับผมได้ที่เรียบร้อยแล้วน่าจะกดเลนล่างเลยแล้วกันจังหวะนี้ มาคลิปดันไหมเอ้ยแต่ข้างบนจังหวะนี้ฟอริโนลามเจเนดูเอลไปแล้วดูเทคีซี่ยกจังหวะนี้ผมเก็บ kill ฟอรินได้แล้วตอนนี้แลกกันไปครับผมแล้วตอนนี้เลียวมาจังหวะนี้ผมเอาดีแลกกันจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมแล้วเก็บ kill ไปสวยงามแล้วข้างล่างผมคิวกิลเดอร์เหมือนจะได้ด้วยมั้งตะกี้นี้ หรือว่าได้นานแล้วไม่รู้เหมือนกันนะผมเนาะตะกี้เช็คไม่ทัน ไม่เป็นไรอุ้ยแทงแทงกูอีกแล้วอะไรวะเนี่ยพอแต่จังหวะนิดเดียวพอจะทำจังหวะสวยๆโอ้ยแต่วืดอีกแล้ว skill สองต้องกะให้ดีกะไม่ดีโทษปี่โทษกลองอะไรวะเนี่ยเกี่ยวอะไรสำนวนนี้วะเนี่ย โอเคครับได้สอง buff ครับผมเนาะการันตีแห่งความลด cooldown เยอะๆมาครับกิลเดอร์จังหวะนี้ขอทำการสวัสดไปหนึ่งทีได้ไหมไม่ถึงโอเคแต่ว่า creep มีไหม creep น่าจะมีอยู่แต่ว่าต้องรอ wave ต่อไปครับผมเนาะโอเค เอามังกรก่อนแล้วกันนะ อืมตวัดไปโอเค แต่สลิมก็ยังพอยื้อได้อยู่โอเคขอรู้แล้วแต่ไม่เป็นไรได้อยู่โอเค ข้างล่างสามตัวจังหวะนี้ต้นไม้ของพ่อรอสกัดดาวรุ่ง flicker โยจังหวะนี้ตบบ้องหูไปก็ผมแล้วตอนนี้ขอป่วนไปหนึ่งทีสองทีโดนตบ stun ไปจังหวะนี้ได้ของของ flicker ของทางกิลเดอร์ไปยังรอดออกไปได้แต่ wave ผมมีพอดีครับผมนั้นเรามีสี่ตัวฝั่งนู้นมีสามครับผม จังหวะนี้จะได้หรือไม่ขอทำการแต่แวงแตงไปครับผมแล้วจังหวะนี้ตบบ้องหู stun ใส่ทางทูเรนเรียบร้อยครับผมแล้ว execute ไปแล้วตอนนี้กิลเบอร์ stun ใส่ผมตอนนี้เก็บ kill ของกิลเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฮายาเตะ flicker โยกยังไงจะไม่รอดหรือเปล่ารอดไหมรอดไหมมันยังรอดอยู่ครับผมเนาะ ลึกเกินไปครับ แต่ก็ได้ป้อมแน่นอนครับผมเอ้ยไม่ได้ครับผมโอ้ย อิฟเน็ตเอ๋ยนิดเดียวโอเคในเว็บต่อไปมาพอดีได้แล้วนอนเรียบร้อยสวยงามครับผม ไปเคลียร์เลนบอลครับผม ไปตีไปนิดๆหน่อยๆปับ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 โอเค ชับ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 ดิมันปับปับปับอะไรวะ มันตีกองเฉยเลยเสียงดาบเสียงดาบ ใส่ซาวเองนะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมมาครับข้างบนจังหวะนี้โดนแล้วคีซี่ flicker โยจังหวะนี้ solo kill ของฟอเรโนเรียบร้อยครับผมแต่ตอนนี้ผมเรามาช่วย support โนหนึ่งจังหวะนี้แล้วตอนนี้ผมเกตสกัดเอาลูกไปไม่มีล้างสถานะแล้วเรียบร้อยครับผมเนาะแลกกันไปครับผมเนาะถือซะว่า กรรมตามสนองละกัน เดี๋ยวเราไปเล่นเลนบนด้วยดีกว่าแต่เคลียร์เลนกลางแป๊บนึง เราฟาร์มด้วยแป๊บนึงเนี่ยเริ่มแรงขึ้นแล้วผมเนาะมีจอเกาะทั้งทีครับผมเนาะเดี๋ยวจะออกเอานี่อาร์มชิ้นหนึ่งแล้วก็ออกดาบแดงครับผมเนาะ แรงขึ้นสองเท่าตัวเลย เอาให้มันหนำใจครับ skill นี้ skin นี้ครับผมเนาะ skill ไม่แพงจะแรงได้ไงครับผมเนาะจังหวะนี้ฟรีแน่นอนจังหวะนี้ปั๊บปั๊บชับชับชับเออผมมาเอาฟอสไปแล้วต่อต่อหนึ่งทีครับผมเนาะตอนนี้ได้หรือไม่ได้แน่นอนครับผมเนาะเรียบร้อยเอาสลัดไป damage passive โคตรแรงมากเลยครับโอเคเดี๋ยวเอานี่อาร์มชิ้นหนึ่งน่าจะแรงพออีกนิดนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะได้อยู่เลนบนแตกแน่นอนเนาะน่าจะใช่แล้วแต่มันกดคุณนายบิดจังหวะนี้เคลียร์ creep ไป stun โดนจังหวะนี้ฟอริโนมาผมแล้วตอนนี้จากปากเชนเนเวไม่โดนถอทำการเจอทางของไฮยาเตะตาวัดหนึ่งทีสองทีแล้วเรียบร้อยผมนั้นเรียบร้อยตายแล้วปาดอกไม้ไม่โดนอีกแล้วขอถอยแล้วกันขอแทงแล้วกันกัด cancel พอดียังหนีออกไปได้ผมนะรอจังหวะที่จะทำการแทงสวนจังหวะนี้อย่างนี้ต้องสวนอย่างนี้ต้องสวนก็ผมเนาะที่ double kill ของกิลเดอร์แล้วตอนนี้ผมฟอริโนไม่มี ulti ซะด้วยแล้วปากชมรมพระจันทร์ใส่ผมแล้วตอนนี้ของการแทงเขาผม triple kill ไป solo kill สามตัวแล้วผมจังหวะนี้สวยงามจริงๆสวยงามครับผม โอ้โห ช็อตกีฬามันมันมันเลยครับผมเมื่อกี้นี้ เกมง่ายขึ้นของผมนะเมื่อทางของเดียวมาทีมผมครับผมหรือผมที่เล่นอยู่ทำการเกิดนั่นเองอ่ะตอนนี้อามาแล้วรอดาบแดงชิ้นหนึ่งตอนนี้ขอแทงจ้วงหนึ่งทีอุ้ยไม่โดน อ่าไม่เป็นไรเอาดันป้อมเลยแล้วกันนะมันกดกดดันสุดความสามารถแล้วแต่ตอนนี้ไฮยาเตะมาครับผมเนาะโอเคได้แน่นอนป้อมครับผมตอนนี้ขอทำการแทงจ้วงหนึ่งทีแล้วตอนนี้ครึ่งหลอดก็ผมเนาะทางของไฮยาเตะคนในบิดโอ้โหไอ้ดีโท แทงพลาดอีกแล้วรอบที่เท่าไหร่เนี่ยสองสามสามแล้วมั้งเออนับอยู่ในใจแม่ อะไรวะเนี่ยกูฉาจะแทงสวยๆแม่งแทงพลาดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหเจริญพรญาติโยม มาแทงเอ้ยโดนแทงจังหวะนี้มัน flicker ใส่โอ้โหเรียบร้อยผมแต่ตอนนี้ผมนะทางของเดียวมาตายแลกกันไปแล้วตอนนี้ฟอริโนปักชมยกพระจันทร์ใส่คีซี่จังหวะนี้โดนผีเสื้อตะลุมบอลแล้วผมอากาศข้างบนเป็นไงบ้างก็เรียบร้อยสิครับผมรออะไรล่ะโอ้โห ไอเราก็พลาดซะด้วยสิตะกี้นี้มันฟอกมันมีฟอเรนติโน flicker ตะกี้นี้โอ้โห ความห้าวผมมันเกิดกล้าผมตอนนี้นี่อ่าตอนนี้คุณนายบีดใส่ทางของทุกตัวใส่ผมแล้วนี่ที่ทางของสลิมยังหนีได้ไหมไม่ได้ก็ผมนั้นตายกันหมดตี้เลยนี่หว่าโอ้ยถอยดีกว่าไม่อยากจะเล่นเลยแต่มันเหลือสองตัวก็ผมนะ เราก็กล้านะแต่เจอกิลเดอร์ก็ผมนะมันมีแอบมี stun นั่นน่ะ ไม่กล้าเข้าไปเล่นก็ผมผมออกรองเท้ารถกูดาวด้วย มายังยังไม่มีใครเห็นนะโอเคตีก่อนตีแบบ เงียบๆไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จังหวะนี้ตีไปจังหวะนี้ ยังไม่มีใครรู้เนาะโอเคตีไป จุบจุบไปโอ้ยโดน stun ทันไหมทันไหมทันอยู่โอเคโอ้ยมันเห็นพอดีไม่เป็นไรได้ทันอยู่ครับผมอิงมิสเลเยอร์ โอเคครับ จังหวะนี้แทงไปจับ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  สีฟ้าหลามแท้โคตรสวยน้ำเงินดิเออ กลมกลืนไปครับผมนะ นักรบซามูไร โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะตรงกลางครับผมนะเพิ่งเห็นนะผมเรียบร้อยไปฟอริโน solo queue อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดีครับผมแต่ตอนนี้กิลเดอร์อยู่คนเดียวโดนตบบ้องหูโดนแทงไปหนึ่งทีโดนยกไปหนึ่งทีโอ้โห โดน triple stun ไปครับผมนะซีซีเน้นๆเลยครับผมตอนนี้ เอาแล้วจังหวะนี้น่าจะจบได้ครับผมเนาะรอเป็นกาดมาม่วงสามรางสามสามเลนก่อนแล้วกัน เดินไม่ได้เลยกิลเดอร์เจริญพร มาเดี๋ยวเราจังหวัดแทงจ้วงหนึ่งทีตบบ้องหูหนึ่งทียกผีเสื้อหนึ่งทีเอาให้หนำใจเลยทีเดียวแทงไม่ได้โดนครับผมแต่เอาเลนกลางก่อนแล้วกันแต่ถอยก่อนได้ไหมทางของยิปเน็ตจังหวะนี้แล้วตบบ้องหูโดนใส่ทางทูเรนแล้วแทงจังหวะนี้จับจับจับเรียบร้อยไหมไม่ตายก็ผมนะยังเลือดโลมาหาโลจังหวะนี้ยังรอดออกไปได้รอ wave เลนล่างครับผมจังหวะนี้มาพอดีเป๊ะเลยเลนบนก็น่าจะเข้ามาพร้อมเช่นกัน ไฮยาเตะได้ข่าวว่ายังไม่ ulti ใช่ไหมขอแทงจ้วงหนึ่งทีโอ้โห กูก็กดลากอะนะทำไมมันไปแทงข้างล่างวะทำไมไม่แทงข้างบนวะกูไม่เข้าใจวะ โอ้โหไอเราก็พลาดไปสามสี่รอบแล้วจังหวะนี้ตอนนี้ฟอริโนอยู่คนเดียวชับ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 เรียบร้อยของน้องสโตน double ซีซีไป อือหือไอเราก็มี stun ซะเยอะแต่เราก็กดสแทงพลาดซะเหลือเกินจังหวะนี้ stun โดนจังหวะนี้ stun โดนจังหวะนี้แทง stun โดนโอ้โหเน้นๆเลยจังหวะนี้แล้วเก็บ kill ทั้งของฟอริโนแล้วทางของเรียวมาเรียบร้อยเหลือสองตัวครับผมนะ mage กับ carry ที่จะทำการป้องกันแต่ดูเหมือนว่าสามทางสตรีมเมอร์พร้อมที่จะสยบทุกย่างก้าวของ
お前はもう死んでいる。何？
น้องผมทูเรนกับทางของไฮยาเตะจังหวะนี้โดนเวนอนสอง double ซีซีจังหวะนี้เก็บ kill ครับผมสวยงามของเวนอนโอ้โหเก็บ combo skill ไปครับผมนี่คือการรีวิวของ AILING SAMURAI ของทางเรียวมะครับผม skin ฟรีใครที่อยากทำไม่ได้ครับผมนั้นรีบไปหาก่อนที่จะหมดทำการนะครับผมนะกดกิจกรรมนี้ โอเคครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะ skin ฟรีครับผมของเรียวมะต้องขอตัวกันไปก่อนครับใครชอบมาก กดไลค์กด subscribe และยืนกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับผมสำหรับนี้ขอตัวกันไปก่อน skin ในถาม bye bye ครับผมเจอกันใหม่ skin หน้าครับ